สวัสดีครับผม baykilamer เราไม่ได้เล่น Blox Fruits มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยเอาล่ะผมจะบอกว่าตอนนี้ผมเวลตันแล้วอะแล้วอัพ stat ผมก็เต็มแล้วด้วยผมอัพไปทางดาบไม่มีอะไรให้อัพแล้วอะเรื่องหมัดผมก็ฟาร์มจนได้ท่าใหม่มาแล้วนี่ดูนะดูส้วม <laughs> ส่วนดาบผมก็ใช้ mastery จนเต็มเลยอะแบบเชี่ยวชาญมากโอ้งั้นเราก็ไม่มีอะไรทำแล้วป่ะนอกจากไปตีชาวบ้านอะ โอ้ย โอ้ Jesus อยากลองของใช่ไหม มาดิฟันฟันโอ้โอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้คนป่าไม่เข้าใจมาดิไปน้ำอาณาเขตผม โอ้ละฟัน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  เฮ้ยพี่เอาอีกเหรอ
Hey, yo, don't, no, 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 no.
ตายแล้ว <laughs> ไม่ใช่เผาเงือกเฮ้ยเอาพระมาสู้เลยเหรอเฮ้ยเอาจริง โอ้โอ้ อ้าวใครอีกวะเนี่ยโอ้มาถึงก็ใส่กันเลยไม่สนใจแล้วโอ้
Why are you running? Why are you running?
เฮ้ยเขาคนนั้นมันสุดยอดมากเลยว่ะเขามีอะไรที่พื้นด้วยไอ้ฮัลโหลอะไรเนี่ยทำไมมันมืดไปหมดเลยว่าไงนั่นเผา V4 ป่ะโอ้ใช่แล้วใช่แล้วแล้วเผาอะไรอ่ะเผากู V4 แล้วนายรู้ไหมว่าทำ V4 ยังไง ไม่รู้อ่ะเอาทำมาไม่ใช่เหรอ ผมต้องฆ่าคาตาคุริผมถึงจะเป็น V4 ได้อ่ะอ๋อก็ใช่จะได้มีหางคาตาคุริ V2 ใช่ไหมใช่บอกว่าฆ่าแล้วดอกกระจกอ่ะแรกกระจกเอาไปทำ V4 ได้เฮ้ยมันยากมากเลยนะพี่ไหวเหรอโอ้ระดับ KFC แล้วปะทอโอเคถ้าจะเอานะมันต้องใช้จอกศักดิ์สิทธิ์มาตีบอส elite เพื่อเอาจอกก่อนมานี่ตามมา อ้าวจอทำไมอ่ะผมหลงทางอ่ะพี่ขับไปหาเกาะกลางหน่อยได้ไหมโอ้ยเรามาเกาะกลางแล้วคุยกับแมวนี่เหรอจัดการพวก elite จะมีโอกาสได้จอกนั่นนะอ๋อเป็น quest ฆ่า elite เหรอไหน มันบอกว่ายังไม่มี quest อ่ะถ้างั้นก็ต้องหากองตาม map โอ้ให้ตายเถอะ 1% ถ้างั้นค่อยหาแล้วกันนะเอาล่ะตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะเต่าเห็นว่าเกาะอันนี้มันเหมือนคาเฟ่ที่โลก2อ่ะที่แบบชอบมาตีกันอ่ะ
Oh my God.
ไม่ให้เอาละถึงแม้เราจะไม่มีเผา V4 นะแต่ผมว่าผมก็น่าจะพอล่าค่าหัวคนได้แล้วนะงั้นเรามาเริ่มจากไอ้ข้างหน้านี่ก่อนดีไหมค่าหัวน่าจะพอๆกัน เฮียฉันด้วยนะโอ้ยไหวเหรอเฮ้ยนาไอวินเปิด PVP เป็นทหารเรือเหรออาคีสังเกตใช้ผลประตูโอ้จีสสวัสดีคีหวัดดีหวัดดีพร้อมที่จะตายหรือยังโอ้ โอเคตอนนี้ผมกลับมาที่โลก2อะนะเพื่อมาเก็บประสบการณ์ก่อนเพราะว่าโลก3ผมยังไม่ไหวอะ
What the f มาสู้กันเฮ้ย
อะไรยังมีเรื่อง มาโอ้อุ้ยผลพระด้วยใช้น้ำทะเลไม่ได้ละ มาวัน 80,000 มา อยู่นิ่งๆมองไป ฟันอย่างเดียวพระฟันอย่างเดียวฟัน 1,000 ที โอ้จะตาย อ้าวจะตายเหมือนกันนะโอ้ยอะไรมาไฟฟ้าเหรอมาเลือดเท่ากันแล้วปิดฉากเลยฟัน 80,000 ทีฟัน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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โดนกูจับล็อก ไอ้ <laughs> ใครที่อยู่ที่บาร์นี้ให้หมดเลยไปเจอกันข้างนอก ยังไม่ได้ตั้งหลักเฮ้ยยังไม่ได้แปลงร่างเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอ้าวมาที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย อ้าวกูไม่รู้กูฟันหมดมาเฮ้ยฟันฟันฟันใครเนี่ยเอาฟัน What the hell เฮ้ยทำไมอยู่นอกโลกอะไรเนี่ยสู้กันนอกโลกไอ้เหี้ยไปโคตรเท่เลยอ่ะเหี้ยอยากกันดั้มสู้กันนอกโลกเฮ้ย อุ้ยลงมาข้างล่างด้วยเหรอฟัน 10,000 ไม้
ไม่โดน
ฟัน เฮ้ยจะตายแล้วโอ้ Jesus เฮ้ยดูส้วมคาราเต้มนุษย์เงือก เฮ้ย <laughs> แล้วผมจะกลับไปยังไงอ่ะปล่อยผมหน่อยให้คะแนนการต่อสู้ผมหน่อยครับจาก1 ถึง 10 เอ้ามังกรให้เท่าไรท่านให้6ละกัน อ้าวลาวานี่ เอาล่ะผมว่าจะเปลี่ยนผลสักหน่อยนะผมมีผล KFC และผมจะกินมัน ไหนไปลองผลหน่อยดีกว่า skill แรกกลางปีกอุ้ยลมพัด มันนกกระเรียน ผมไม่ได้อัพผลมานะมันก็เลยเบาอย่างนี้ไหนใช้คู่กับเซเบอร์สิ ฟัน3ทีฟันทีเดียว แรงใช้ได้นะผล KFC เหลือ skill สุดท้ายอ่ะขอฟาร์มมาก่อนนะ มา โอ้ เอ้าแย่งฟันทำไมเนี่ย1 2อ่ะฮะ เฮ้ยที่ฟาร์มตัวอื่นมีเยอะแยะ คาราเต้มนุษย์เงือก มาดิ มันต้องเรียนฮึดอุ้ยไม่โดนเฮ้ย โดน หนังเหนียว ไม่เข้าเลยน้อง โอ้ โอ้โห มัดนกเรียน ฮึบมัดนกเรียน แล้วก็ฟัน3ทีอย่างไงแรงแล้วเนี่ยดูท่วม เอ้ย12ฝ่ามือฮึบอะไรยืนทำอะไรฟัน3ที เต็มเต็ม เฮ้ย โอ้ มันไปนู่นแล้ว เฮ้ยจะดีทำไมวะ Get your ass back here เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ฟันดัก เอ้ยจีหนังเหนียว โอเคมาดูส้วม เอ้ยกดผิดกดสับจอฟันหนึ่งทีโดนเป็นไงล่ะ เฮ้ยอันนี้ใครเนี่ยไม่เกี่ยวเฮ้ยใครเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยอย่าเพิ่งไปตีกันเองกลับมานี่ก่อนโน โอ้ยเข้าไปแล้วอ่ะอ้าวว่าไง อ้าว อ้าว หัวแสงใช่ไหมมัดนกกระเรียน เอ้ยฟันสามทีโดนโอ้ โอ้มัดนกกระเรียนมานี่ เฮ้ยโอ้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 ไปยิงอะไรคนนั้นอยู่นี่
Bye, have a great time.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปไหนกลับมานี่เฮ้ยคิดว่าบินได้คนเดียวเหรอฮะมา เฮ้ยตามทันเหรอเนี่ยมันบินเลยมันบินเร็วกว่าแสงได้ไงมัดนกกระเรียนเอ้าไม่โดน ฟันสามที <laughs> เอาล่ะผมติดใจผลนี้มากเลยอะนะแบบของรักของข้าเลยอะ มีคนกำลังมา ไอ้ งอยอ้าวคนไทยเหมือนกันเหรอ KFC น่ากินดีนะหิวไปกินข้าวสิเอาล่ะผมต้องการคู่มือเพราะผมจะลองผล KFC อยากลองวัดกับคนค่าหัวสูงๆว่าจะไหวไหมค่าหัวนายตั้ง7 ล้านไม่ว่าน่าจะได้ประสบการณ์อยู่นะได้เลยครับผมใส่เต็มที่เลยนะห้ามยั้งมือ เฮ้ย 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 อ้าวเราไม่ตีกันเหรอตีสิ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ดาบเลยเนี่ยโอ้ ฟันสามที โดนไปไงหนีก่อนเฮ้ย RPG กระเต้มนุษย์เงือก ดูส้วม เฮ้ยโอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยแคนนอนบอลไม่เกี่ยวฟันหนึ่งทีดูส้วมกระเต้มนุษย์เงือกมัด12ฝ่ามือเฮ้ยไม่โดนเป็นไงล่ะ โอ้ ไงเป็นไงพอแล้วเหรอก็ใช้ได้นะเต็ม10ให้เท่าไหร่ที่ดูแล้วก็ได้5นะแต่อันนี้น่าจะดีกว่า นี่จะบอกว่าถ้าแปลงเป็นมังกรนี่ผมตายไปแล้วใช่ไหม
ขอโยรู้หน่อยพี่
ไอ้คนนี้น้องหรือเพื่อนเนี่ยคนนี้
อันนี้น้องผมครับ
ขอโยรู้หน่อยพี่
ไอ้กล่องพวกนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
มันก็ skin เฉยๆครับ
เฮ้ย อะไรอะ
พี่สนใจตีบอล
ก็เป็น
โอ้เทเลอร์ชาร์กเฮ้ย
ผมไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอนาย
ใช่ผมจะไปแล้ว
นายจะทิ้งเราไว้กลางทะเลเหรอ อ้าวเฮ้ย ทำไมฉลามมันโหดจังวะโอ้ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะคลิปนี้ไม่ได้มาล่าค่าหัวเต็มๆนะครับผมสู้ใครเขาไม่ได้เลยผมต้องไปฟาร์มเผ่า V4 มาเพิ่มนะครับถ้าอยากให้ผมมาล่าค่าหัวในคลิปต่อไปแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์นะครับแต่ผมจะกลับมาแบบเต็มยศเลยนะโอเคแต่ก่อนจากกันไปเราก็ต้องมีคำถามก่อนแรกคำถามคือถ้าคุณล่าค่าหัวคุณจะใช้ผลอะไร นะโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า